สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ หลังจากคลิปที่แล้ว เราได้ทำการตัด ต้นกล้วยครับ เพื่อ รักษาและดูแลต้นแม่เขาเนาะต้นนั้นก็อยู่ข้างหลังเราเนี่ยครับ ยังช้ำไว้ครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่าครับ แต่ในข่าวร้ายครับ ก็ยังมีข่าวดีครับ ถ้าใครยังจำได้ครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเจ้า บอนหูช้างด่างเหลืองครับ ว่าผมปลูกยังไงก็ไม่โตปลูกยังไงก็ตาย หัวเน่ารากเน่า จนไปค้นพบวิธีปลูกวิธีหนึ่งครับ คือการปลูกด้วย กาบมะพร้าวสับล้วนๆครับ วันนั้นผมทำคลิปไว้เนาะรู้สึกจะทำไว้ทั้งสองต้นนะครับ มีต้นเล็กอ่ะ ไม่รอดนะครับตุยไปแล้ว ก็จะมีเจ้าต้นใหญ่นี่แหละครับ ที่ ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาครับ เป็นที่น่าพอใจมากสำหรับผมนะครับ เพราะเป็นต้นไม้ต้นเดียวและประเภทเดียวครับ ที่ ผมปลูกแล้วไม่ได้ผลสักทีครับ จนสุดท้ายครับ วันนี้สำเร็จแล้วครับ ผมก็ มาทำคลิปติดตาม ผลงานให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ ว่าเขาเจริญเติบโตไปมากน้อยแค่ไหนครับตากล้องเข้ามาดูได้เลยครับ หลังจากวันนั้นครับ จนวันนี้ นี่คือใบใหม่ครับ ล่าสุดของเขาครับ ด่างสวยมาก ด่างทุกใบครับ ลายชัดเจน และ หลอดใหม่กำลังแทงแล้วครับผม นี่เห็นไหมตากล้องเห็นไหมครับ นี่หลอดใหม่กำลังมาแล้วเนาะ ส่วนรากก็ ทะลุก้นกระถางเป็นที่เรียบร้อยครับ เห็นไหมตากล้อง ดีใจมากครับ เพราะว่า เป็นต้นแรกเลยที่ ปลูกสำเร็จเนาะได้ผล เป็นที่น่าพอใจครับ วันนี้ในเมื่อเขาลากทะลุกระถางแล้วครับ ผมก็จะเลยมา ทำการเปลี่ยนกระถางให้เขาหน่อยครับ จากไซส์6 นิ้วมาเป็น10 นิ้วครับ และวัสดุที่ใช้ครับ ตอนนี้พูดตรงๆเลยว่าผม ไม่กล้าไปใช้วัสดุอื่นเลยครับ ก็จะใช้กาบมะพร้าวสับล้วนๆเลยเหมือนเดิมครับ แล้วก็จะเอากาใบก้ามปู โรยด้านบนครับเพื่อให้เป็นปุ๋ยของเขาครับเนาะโอเคครับมาไปกันเลยดีกว่า จะได้ไม่ช้าคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับเดี๋ยวจะเบื่อกัน ใครถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับเป็นคลิปที่ โอ้ไม่คิดว่าจะรอดเลยซ้ำครับสองต้นนั้นเนาะ เดี๋ยวผมขึ้นปกคลิปไว้ให้ดูนะครับใครยังไม่ดูย้อนไปดูได้นะครับในคลิปเก่าๆของผมนะเลื่อนไปก็จะเจอเลยครับ มา เรามาทำการเปลี่ยนกันเลยครับก็ก้นกระถางก็กาบมะพร้าวสับล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยก็แช่น้ำเอาสาร ออกนิดหน่อยครับ นี่เป็นไงครับ รากเขาสวยงามมากให้ดูรากเขาครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีเลยนะครับถ้าใครปลูกแล้วเป็นเหมือนผมแนะนำได้เลยครับให้ใช้วิธีนี้เลยเนาะ รากครับสวยมากสวยมาก อึ๊บไป นี่ครับลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวสับ ด้านข้างให้เต็มครับ เราก็จะเติมกาบมะพร้าวสับลงไปในช่องด้านข้างเนาะ ให้เต็มเลยครับ เป็นกาบมะพร้าวสับล้วนๆเลยผมไม่ผสมอะไรแล้ว นี่ครับ และด้านบนครับก็จะ โรยด้วยนี่ครับ ดินใบก้ามปูของเราเนาะ เพื่อให้เป็นปุ๋ยของเขาครับ มันเติมเอาครับคอยเติมเอาเนาะ จะไม่ผสมลงไปนะผมจะไม่ผสมลงไปนะครับใช้เติมด้านบนเอาใช้กาบมะพร้าวสับล้วนๆนะครับวัสดุปลูกนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นปุ๋ย ตามธรรมชาติของเขาครับโรยนิดๆหน่อยๆพอ นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับ ต้นไม้หนึ่งต้นที่เป็นที่น่าภูมิใจมากสำหรับผมนะครับเพราะว่า ปลูกกี่ต้นก็ตายครับ เจ้าต้นนี้เป็นต้นแรกและต้นเดียวของบ้านเราเลยที่ปลูกแล้วรอดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นที่อะไรเนาะก็ ลองมาหมดทุกวิธีครับทั้งแดดร้อยในโรงเรือน ก็สุดท้ายก็รากเน่าตายหมดนะครับเจ้าต้นนี้เป็นต้นแรกครับและคงใช้วิธีนี้ไปอีกนานนะครับคือการใช้ กาบมะพร้าวสับ เป็นวัสดุปลูกล้วนๆนะครับแล้วก็จะโรยอย่างเงี้ยครับดินมันก็ปูไว้ด้านบนนิดๆหน่อยๆครับเพื่อให้เป็นปุ๋ยของเขานะครับ ใคร สนใจก็นำไปใช้กันได้นะครับ รับประกันเลยว่า รอดแน่นอนครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ